Case Study ชุดที่ สิบห้า คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ และปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม เข้ามาที่โปรแกรม smartbiz สามหกหก นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ FinGL ค่ะ จากนั้นให้กดไปที่คำนวณค่าเสื่อมราคาค่ะ ให้กดเข้าไปที่คำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือนสามทับปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงเดือนสามทับปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นก็กดร้องขอค่ะ จะมีแจ้งเตือนว่ากำลังตรวจสอบก็กดกากบาทออกก่อนนะคะ ระบบจะกลับไปที่หน้าแรกนะคะ ให้เรากดไปที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาค่ะ จากนั้นให้กดดูงบตั้งแต่เดือนสามทับปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเดือนสามทับปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โหลดด้วยไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ จากนั้นให้กดร้องขอนะคะ หน้านี้ให้กด yes ค่ะ แจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งให้กดกากบาทออกก่อนนะคะ แล้วก็รอแจ้งเตือนครั้งที่สอง ให้กดตกลงได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานะคะ รายการก็คือคอมพิวเตอร์ ค่าเสื่อมราคาสะสมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ เมื่อดูเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยนะคะ กลับไปที่หน้า FinGL นะคะ เราจะไปดูว่าระบบได้ทำการบันทึกให้เราแล้วหรือยัง ให้กดไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ ระบบก็จะแสดงค่าเสื่อมที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ ให้เรากดไปเช็คได้เลยค่ะ ระบบจะทำการคำนวณค่าเสื่อมให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ราคารวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ เมื่อดูเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ กดไปที่ปิดบัญชีค่ะ ให้เราทำการเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ คำอธิบายบันทึกบัญชีนะคะ ให้เราเขียนไปว่าปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมค่ะ เสร็จแล้วให้กดปิดบัญชีอัตโนมัตินะคะ ระบบจะทำการดึงรายการที่เราเคยกรอกไว้นะคะ แล้วก็บันทึกบัญชีให้เราอัตโนมัติค่ะ โดยจะแสดงด้านเดบิตและเครดิตนะคะ ซึ่งยอดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสามบาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะคะ เราจะทำการเช็คโดยเข้าไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการที่เราเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมค่ะ เมื่อดูเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยนะคะสำหรับการดูค่าเสื่อมราคาและปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ